สวัสดีครับทุกคน กลับมาเล่นไพ่กันเช่นเคย อืม ไม่มีมาสเตอร์หนึ่ง รู้สึกแบบ อุ่นใจขึ้นมาหน่อย
慎重にいきましょう。
ว่าเราจะไม่เจออะไรแปลกๆ มั้งนะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบล็อก ห้าบล็อกสี่คู่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำยังไงกับมือนี้ สองพันแล้วนะ
ポイーハー。
ถ้าจั่วได้เรดไฟ ทางฝั่งสีเขียวจะเป็นอะไรที่แบบน่าหงุดหงิดมาก เพราะว่า <laughs> เราตัดสินใจผิด โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะต้องทำอะไรแบบนั้น ผมไม่อยากจะเปิดมือเพื่อเล่น สองพัน สักเท่าไหร่ แล้วก็ลิจิมันดู มันดูเป็นไปได้ยากนะครับ ผมก็เลยจะเบรก เบรกบล็อกไปเลย
ガイハー。
จะเสียดายมาก โอเค เราหมอบก็ได้ เดี๋ยวลองพุชดูอีกหน่อยนะ คิดว่าเขาน่าจะยังไม่เทนไป คัดแปดเหรออุ้ย
ロンニャ
อุ้ย
パンニャオドレネコにドレネコに。
นี่มาอะไรทุกคน ดีที่เราไม่โดน ไม่มีน้ำใจนักกีฬาอะไรกันเลย คนพวกนี้ มาแอบกินแบบไม่ลิจิเนี่ย ไม่สงสารคนอื่นบ้างเหรอ คือแบบเราควรจะคิดบ้างนะว่าถ้าเราโดนเราจะรู้สึกยังไง เราทำตัวแบบนี้เนี่ย เวลาเล่นเกมก็ควรจะมีน้ำใจให้นักกีฬาให้กับเพื่อนคนอื่นเขาบ้างนะครับ มือไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่ก็ลองพุชไปก่อน เราเชื่อมั่นว่าเราด้วยฝีมือเราเราจะหมอบรอดนะ โดยปกติเราจะเบรกคู่นะครับ ถ้าเจอแบบนี้ ซึ่งคู่หนึ่งเป็นอะไรที่น่าเบรกมาก แต่ผมคิดว่าทิ้งห้าพินไปก่อนน่าจะโอเคอยู่ เพราะว่าจั่วได้สี่ มันก็เป็น มันก็ซ้อนกับบล็อกเจ็ดแปดอยู่ดี มันก็ไม่ได้อะไรที่เซ็กซี่ขนาดนั้น อืม อ๋อสวย แบบนี้ต้องเบรกคู่นะครับ ผมเบรกคู่สี่แล้วกัน เพราะว่าผมคิดว่าสี่มันน่าจะมายาก แล้วก็เราโฟร์สี่ไว้น่าจะเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่เรื่องที่แย่ เห็นไหม ต่อไปเราต้องเบรกตรงนี้ ที่จริงเบรกคู่ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะมันก็เหลือแค่สองใบ ส่วน F ทางนี้มันเหลือสามใบ แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากเบรกทางนี้มากกว่า มือเราเริ่มดูดีขึ้นมาแล้ว แต่ว่ามันไม่น่าจะทันนะผมว่า แต่โอเคแหละ ไม่มีคนลิจิแปลว่าเขายังไม่เทนไป เราต้องเชื่อมั่นว่าคนอื่นเขาจะแบบมีน้ำใจนักกีฬาไม่เหมือนไอ้หมอนี่
ポンです。
โอ้ ลำบากเลยฮะแบบนี้ ผมตัดสินใจเก็บสี่คู่ไว้ก่อนแล้วกัน
リーチ。
โอเค ไปละ มือแต้มสูงก็จริงแต่ว่ามันช้ามากเลยนะครับ
リーチにゃ。
ต้องหาใบที่เซฟ หนึ่งมันโซโตกาวะของคนซ้าย โซโตกาวะแปลว่า outside นะครับ น่าจะรอด ใบไหนอีกอะหกพินรอดไหมอะไม่น่ามั้ง สี่ เอส วันชานโอเค ผ่านจริงด้วย
緊張してきたわ。
หนึ่งพินกับหนึ่งพินรอดไหม น่าจะนะ แต่เหมือนคนขวาเขาจะพุชนะครับ เราต้องระวังคนขวาด้วย โอเคเรารอดละ
ロンです。
โอ้โห คนมันจะซวย
法廷、白、
ไม่นะ
トイトイ、ドラに。羽マン。
จะจบนะ <laughs> ทำไมคลิปมันสั้นเงี้ยทุกคน <laughs> ผมยังไม่ทำอะไรเลย ผมเสียไปแล้วห้าแต้ม
何も驚くことなんてないですよ。
<laughs> โอ้ยอยู่ดีไม่มาดีก็เสียแต้ม
まだまだこれからです。
<laughs> โอเคครับ ไว้แบบเจอกันใหม่คลิปหน้า นานๆจะอัดคลิปทีทำไมคลิปมันสั้นแค่นี้อะ บ๊ายบายครับ ขอพลังจงสถิตกับท่าน May the force be with you.